สวัสดีค่ะผู้ปกครองและก็นักเรียนที่รักทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูก็จะมี คลิปเกี่ยวกับเรื่อง การสอนตามหน่วยนะคะ ของภาคเรียนที่สองแล้วนะคะ หน่วยแรกของเราก็คือสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตนะคะวันนี้คุณครูก็จะสอนนักเรียนเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตก่อนนะคะ ความหมายของสิ่งมีชีวิตนักเรียนนักเรียนก็คงจะยังไม่ทราบนะคะคุณครูก็จะบอกให้ว่าสิ่งมีชีวิตหมายถึง สิ่งที่ สามารถเคลื่อนไหวได้ หายใจ ขับถ่ายนะคะแต่ก็มีสิ่งมีชีวิตบางอย่าง เคลื่อนไหวไม่ได้นะคะเดี๋ยวคุณครูจะค่อยบอกในคลิปหน้านะคะ อ้าว ก่อนอื่นเราก็มารู้แล้วว่าสิ่งมีชีวิตเป็นไงเอานักเรียนรู้จักสิ่งมีชีวิตอะไรบ้างนะคะอ้าวก็มี คน สัตว์ และก็อะไรอีกคะที่เป็นสิ่งมีชีวิตนักเรียนก็มองดูไปรอบๆใช่ไหมคะบ้านของเรา มีอะไรบ้างคะที่มีชีวิต บางคนก็บอกว่า มีไก่เพราะบ้านคุณครูนี่มีไก่เยอะมากมันจะขันตลอดเลยเวลาคุณครูถ่ายคลิปไปนี่ใช่ไหมไก่มันก็จะมาขัน ทำให้เกิด เสียงรบกวนได้ใช่ไหมคะอ่าก็จะมี เอออีกอย่างหนึ่งที่คุณครูบอกนักเรียนว่าสิ่งมีชีวิตที่เคลื่อนที่ไม่ได้ นักเรียนรู้หรือยังคะว่าเป็นอะไร ลองมองไปที่รอบๆบ้านของเราดูนะคะว่าจะเป็นอะไรอ่าคุณครูจะเหลให้ก็ได้ค่ะต้นไม้ ต้นไม้คือเคลื่อนที่ไม่ได้เดินไม่ได้ใช่ไหมคะ อ้าวถ้าบ้านใครต้นไม้เดินได้นี้เราก็ เป็นยังไงคะผิดปกติไปแล้วใช่ไหมคะถ้านอกจากว่าต้นไม้ที่อยู่ในกระถางแล้วเราก็เดินเดินถือไปวางไว้ที่อื่นอันนั้นไม่เรียกว่าเดินได้นะคะอันนั้น เรานำไปแต่ถ้า จู่ๆต้นไม้ต้นหนึ่งสมมติว่าต้นมะพร้าวบ้านใครมีต้นมะพร้าวใช่ไหมคะแล้วพอนั่นอยู่ๆแล้วก็ต้นมะพร้าวเดินจากอยู่ ปลูกไว้หน้าบ้านไปหลังบ้านแบบนี้ มันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมคะแต่ต้นไม้ก็เป็นสิ่งมีชีวิต เพราะว่าสามารถ ดูดซึมอาหารขึ้นมาเลี้ยงลำต้นของตนเองได้ใช่ไหมคะเอาเรามาพูดถึง สิ่งมีชีวิตอย่างเช่นคนใช่ไหมคะ คนและก็สัตว์ ก็สามารถพูดได้ คนพูดได้เคลื่อนที่ได้ แล้วก็ กินอาหารได้ คนคือเป็นสิ่งมีชีวิตต้นไม้ก็เหมือนกับอ๋อต้นไม้ ต้นต้นไม้ เคลื่อนที่ไม่ได้ ดูดซึมอาหารได้แล้วก็เจริญเติบโตได้ สัตว์ก็เหมือนกันนะคะสัตว์ก็ สัตว์ คือสัตว์พูดไม่ได้แต่ก็ กินอาหาร แล้วก็ขับถ่ายแล้วก็เคลื่อนที่ได้ใช่ไหมคะอ้าว นักเรียนรู้แล้วว่า สิ่งมีชีวิตมีอะไรบ้างและก็แบ่งเป็นประเภทได้ใช่ไหมคะใช่ไหมคะว่ามีคน แล้วก็สัตว์แล้วก็ต้นไม้ คุณครูก็อยากให้นักเรียนได้ วาด รูปสิ่งมีชีวิต ที่อยู่ข้างๆบ้านของนักเรียนหรือว่าในบ้านของนักเรียนอย่างเช่นบางคนก็วาดคนใช่ไหมเอาวาดน้องวาดพ่อแม่หรือไม่บางคนก็วาดสัตว์เลี้ยงอย่างเช่น ไก่ เป็ดหรือไม่ก็นกใช่ไหมคะวันนี้คุณครูก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมาต่อกันอีกวัน วันนี้คุณครูก็ จบเพียงแค่นี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ